ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันมีกึ่งรสสตรอเบอรี่ชีสเค้กแกะนะ ข้างในมีเป็นสตรอเบอรี่ ฝา ห้านาที นี่มีรูให้เทน้ำ เปิดออก อะไรวะเนี่ยอยากงูกิน
ใช่เหรอ
เค้กเลย
อุ้ยโคตรขนมหวานอะไอสตรอเบอรี่
นี่มันขนมแล้ว
กลิ่นมันเหมือนไอ้นี่เลย ขนมเค้กอะ
กินมันคือขนม ไม่ใช่ของคาวแล้ว กินบะหมี่ต้องคำใหญ่ดิวะ
หรือว่ามันอาจจะได้สัมผัสแบบของหวานใหม่ๆขึ้นลงไป
กินได้ หวานกลิ่นชีสเค้กนั่นแหละ
ว่ามันได้อะ
เขาเปลี่ยนแปลง
คนรักของหวานแบบหนูอะ โอ้จังหวัดเลยสตรอเบอรี่แย่มากอะ
มันเป็นขนมอะแต่ว่า texture มันไม่สอดคล้องกับรสชาติ ใครชอบเม้นต์มาหน่อย
มันไม่ได้แย่มากแต่คือสมองเราไม่ชินอะ
เอาไม่นะแต่หนูกินได้
มาด้วยกันดีกว่าแล้ว
ถือให้มามา
เฮ้ย อย่าไปกลัวดิ
เส้นกรอบๆอันนี้กรอบๆดูเด้งเด้งเด้งกรอบ
เต็มข้อ ยิงสูตรเส้นนี่คือแบบ
ๆมันก็ไม่แย่หรอก
มีแผลปะ
มันเหมือนอยู่คนละครึ่งทางจะไปบะหมี่หรือจะไปที่เค้ก
กลิ่นนะคะในจมูกหนู